ไม่เอาสกปรกไม่เอา
จะดูดฝุ่นให้พี่เฟสไปพี่เฟสไม่อาบน้ำ
มา โอ้ยคันเท้ายุงกัด
ไปไปดูพี่เฟสเลยพี่เฟสไม่อาบน้ำพี่เฟสสกปรก
ดูพี่เฟสหน่อยดิ พี่เฟสสกปรกจังเลย
มา
พี่เฟสสกปรกไปดูเลย ดูก็อย่างเงี้ยมือเรามันปวดบาดซอยปูถูกเสาเลย
อืม
ผมตื่นหนังเฟียเลยหนังเฟียบ่ต้องตื่นซอย
ดูหน่อยน้องเฟสดูน้อง
ยังมือเสาในบ่ปูสื่อแม่ขวดขยะมาให้ผู้ด่าน ขวดซอยกันกับปู
จริงเหรอ จริงเหรอ
ตะกี้ไอ้เบลว่าอันเห็นไอ้เบลช่องอันโอวัลตินเห็นช่องยังกินไหมยืนขาเอาซ่องของเขาเห็นเขาแกใส่แก้วแล้วเขาจะเอาไปกินละถ้ามียืนขายา
บึนบึนหน่อยแล้ว
ไม่ย่านจะชูมือเย็นนายอกัน กับไอเบล พี่เบลตื่นมายามสอบ ไปปลุก พี่เบลตื่นนั่นเด้อดูโจ แต่กี่ข้อมอยู่ห้องนั่นนี่ข้อมพอ
อืม
แล้วพี่เบลไปไหนล่ะพี่เบล พี่เบลไปไหนนะ
ไปดูฝุ่นเลยดูฝุ่นย่านุ้ยเลย
อุ้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัว อันพอด อันนั้นแม่กินการที่แขกคนแม่เอามาใส่เฮาเอ้ยกลัวแห้ง
เดี๋ยวนี้เขาไปก็ได้เพียง300เลย เพราะว่าบ่เรียน2 อาทิตย์ละ
ผู้ใดเออของ ผู้เจ้านี่ป้ามันให้200เห็นบ่คะ
ทุกตัวเลยเดี๋ยวนี้พ่อเขาไปเรียนแค่ตัว มันก็ไล่ก็ลืมแต่อยู่ ไล่
มาบึนบึนเลยซิ่งซิ่งเลย
อีเมลเลยผม
ของหนูมันก็เข้าไม่ได้แล้วพ่อ
ซิ่งซิ่งให้ลุงดูหน่อย ฟิวเจอร์
ฮะ
ในแผ่นเข้าไม่ได้เลย
อ่ะขับมา
นั่นแหละลืม
ขับมาแล้ว
ต้องไปไล่อีเมลก่อน ไม่รู้อีเมลไหน
ไม่ถูกข้าง
การ
แล้ว
เอ็ดได้ละเอามาร่วมกันใช้เอ็ดบวกถึงว่าแอบแจกพวกเนี้ย เอาไปมาเมื่อ โกดังเลยเหลือการทุกใบเดียว ซ้ำเก่า เดี๋ยวเอาที่กวาดขยะดีกว่านี่ของเจอตรงนี้เอาแล้ว เจออยู่ทางนี้
เดี๋ยวนี้